หนังสือเสียงชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร น้อยอินทนนท์ประพันธ์ ลุงทีอ่านเล่มที่สามตอนข่าวประหลาด การกินเลี้ยงที่สมาคมธรรมชาติวิทยาระหว่างชาติคืนนั้นเป็นงานใหญ่และเอิกกระเริกที่สุดงานหนึ่งที่ข้าพเจ้าเคยได้รับเชิญไปร่วมด้วยทั้งตัวตึกที่ตั้งของสมาคมและบริเวณสนามสว่างไสวไปด้วยไฟกิ่งไฟราวสีต่างๆเสียงดนตรีคลางกระหึ่มมาจากฟลอรีลาดซึ่งเต็มไปด้วยหนุ่มสาวนับร้อยในสนามก็ขวักไขว่ไปด้วยแขกที่ได้รับเชิญทั้งที่เป็นไทยและต่างประเทศนับพันทุกสีหน้าเบิกบานเหมือนในชีวิตไม่เคยรู้ว่าความทุกข์คืออะไรในอากาศเหนือศีรษะขึ้นไปก้องกังวานไปด้วยเสียงหัวเราะทุกคนจะคลึ้มใจไม่ด้วยสิ่งใดก็สิ่งหนึ่งในความคลึกคลื้นรื่นเริง ที่กำลังดำเนินอยู่รอบกาย แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกว้าเหว่และอึดอัดใจตามวิสัยของผู้ที่เคยคุ้นอยู่กับชีวิตวิเวกในป่าเปลี่ยวเป็นส่วนใหญ่ ทันใดที่กล่าวคำปราศัยต่อที่ประชุมเสร็จสิ้นลงและการเลี้ยงการรื่นเริงเริ่มต้นข้าพเจ้าจึงรีบปลีกตัวหลบเข้าไปสูบบุหรี่นั่งสงบใจอยู่ในห้องสมุดมองหาโอกาสแรกที่จะล่องหนหายตัวไปสู่บ้านอันเงียบเชียบของข้าพเจ้าต่อไปแต่โอกาสนั้นไม่เคยมาถึงข้าพเจ้าเพราะบุหรี่ยังไม่ทันไหม้ถึงครึ่งมวนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าปรากฏขึ้นที่หน้าประตูต่อมาก็เสียงหัวเราะและเสียงร้องทักว่าอยู่นี่เองคุณศักดิ์ผมตามหาคุณแทบตายข้าพเจ้าหันไปดูก็เห็นชายรูปร่างสูงโปร่งอายุประมาณกลางคนผมงอกปรับปลายสีหน้าเข้มในตาคมคนหนึ่งก้าวเข้ามาด้วยกิริยากระปรี้กระเปร่าข้าพเจ้าจึงลุกขึ้นยืนและคอยเขาอยู่ชายผู้นั้นยื่นมือให้ข้าพเจ้าสัมผัสอย่างอบอุ่นแล้วเอ่ยต่อไปด้วยยิ้มละไม ผมฟังคุณปราศัยต่อที่ประชุมเมื่อกี้เกี่ยวกับชีวิตของนักล่าสัตว์แล้วพอใจเหลือเกินเขาบอกถูกทีเดียวนักล่าสัตว์ที่ดีก็จะต้องมีมโนคติต้องมีจินตนาการและมนุษยธรรมไม่ใช่โหดร้ายใจดำหรือเลือดเย็นอย่างที่ลูกสาวของผมเขาเข้าใจประทานโทษข้าพเจ้าเอ่ยชายผู้นั้นโบกมือ เดี๋ยวก่อนผมยังขออภัยที่ไม่ทันได้แนะนำตัวเองเสียก่อนผมชื่อกำจรผมชื่อกำจรเกียรติสุวรรณหวังว่าคุณศักดิ์คงผ่านชื่อนี้มาบ้างแล้วไม่ใช่หรือแล้วเราก็เพิ่งเห็นหน้ากันแน่นอนกำจรเกียรติสุวรรณเป็นนามหนึ่งซึ่งท่านยากที่จะเลี่ยงพ้นตราบใดที่ท่านยังอ่านหนังสือพิมพ์กำจรเกียรติสุวรรณบริจาคเงินช่วยการกุศลที่โน่นช่วยการศึกษาที่นี่ กำจรเกียรติสุวรรณสร้างห้องสมุดสาธารณะและพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติอุทิศให้แก่ทางราชการสำหรับประชาชนจะได้เข้าอ่านและเข้าชมฟรีกำจรเกียรติสุวรรณเป็นพ่อค้าของพ่อค้าและเศรษฐีของเศรษฐีที่ได้ใช้ชีวิตของเขาเต็มตามความหมายข้าพเจ้าเคยได้ยินนามของเขามานานแต่เราก็เพิ่งแรกพบกันในครั้งนี้ ขณะนั้นกำจรเกียรติสุวรรณกำลังกล่าวต่อไป อย่าหาว่าผมล่วงเกินหรือว่าหยาบคายอะไรเลยคุณศักดิ์ เป็นความจริงตามที่คุณกล่าวมาในคำปราศัยเมื่อตะกี้นี้ว่าคุณไม่เชื่อถือในข่าวลือเกี่ยวกับป่าช้าช้างและที่บอกเล่ากล่าวขานกันต่อๆมาจนกระทั่งประชาชนแตกตื่นข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้ว่ามีคนไปพบป่าช้าช้างในหุบเขาใหญ่ระหว่างเขตแดนไทยพม่าจังหวัดกาญจนบุรีไม่มีมูลแห่งความจริงและเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าขานผมบอกแต่ว่านับแต่เที่ยวป่ามากว่ายี่สิบปีผมยังไม่เคยพบป่าช้าช้างอย่างที่ลือกันกำจร มันก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละข้าพเจ้าเปล่าเลย คนละเรื่องทีเดียว สิ่งที่เขาลือกันเป็นข่าวซึ่งต้องการพิสูจน์ส่วนที่ผมพูดเป็นข้อเท็จจริงฉะนั้นสิ่งที่ลือหรือโจทย์ขานกันจึงอาจจะมีมูลตามนั้นก็ได้และมันก็อาจจะเหลวไหลทั้งเพแต่ส่วนที่ผมพูดเป็นความชัดเจนส่วนตัว เฉพาะที่ผมผ่านมาแล้วเท่านั้นกำจรงั้นขอให้ผมถามคุณตรงๆหน่อยได้ไหมคุณศักดิ์ในส่วนตัวของคุณเองเชื่อหรือเปล่าว่า ในเมืองไทยเรามีป่าช้าช้างข้าพเจ้าสั่นศีรษะและหัวเราะเบาๆ <laughs> อย่างมากที่ผมเคยเห็นและเชื่อก็ในภาพยนตร์เรื่องทาซานที่เคยนำเอามาฉายกันไปแล้วนั่นเป็นเรื่องของใจกลางกาลทวีปหรือแอฟริกาด้วยซ้ำไปแต่ถึงในใจกลางกาลทวีป ความเชื่อในเรื่องป่าช้าช้างก็เป็นเรื่องเหลวไหลกำจร คุณหมายความว่าอิตาเอสกาไรเบอร์เลอร์หลงเชื่องมงายไปตามคำบอกเล่าของชาวพื้นเมืองเปล่าเขาตั้งใจให้เรื่องชุดทาซานของเขาเป็นนวนิยายสำหรับอ่านกันเล่นเพลินๆมากกว่าจะหมายให้เป็นข้อเท็จจริง งั้นตกลงป่าช้าช้างก็ไม่มี แม้แต่ในแอฟริกาข้าพเจ้าเซลูว่าอย่างนั้นเปโตเรียสว่าอย่างนั้นนิวแมนเซมมวนเบเกอร์ตลอดจนบรรดาพรานผิวขาวทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ในแอฟริกาก็เหมือนกันงั้นไม่ดิเรกก็คุณคงพลาดกันข้างหนึ่งกำจรพึมพำเบาๆประทานโทษข้าพเจ้าเอ่ย ดิเรกเป็นผู้จัดการเหมืองแร่และป่าไม้ของผมที่การ เขาเป็นคู่หมั้นของลูกสาวของผม และเป็นพรานใหญ่คนหนึ่งในจังหวัดนั้นเขายืนยันว่าได้พบป่าช้าช้างอย่างที่หนังสือพิมพ์ ลงข่าวจริงพูดกันสั้นๆเขาเป็นคนให้ข่าวนั้นแก่หนังสือพิมพ์ ข้าพเจ้าเกือบจะพูดความรู้สึกของข้าพเจ้าโพล่งออกไป ก็พอดีคิดว่ามีประโยชน์อะไรที่จะไปทำลายมิตรภาพที่เพิ่งเริ่มต้น โดยหาผลดีแก่ตนเองไม่ได้จนนิดเดียวจึงนิ่งเฉยอยู่ นายกำจรเหมือนจะรู้ดีถึงความรู้สึกของข้าพเจ้าเพราะเขากล่าวต่อไปว่าผมรู้ดีว่าคุณเห็นเป็นข่าวลือและโคมลอยใบใหญ่ แต่ได้ให้อภัยผมและโปรดฟังต่อไปสักหน่อย เพราะเรามีเรื่องจะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณต่อไป เชิญครับ ผมกำลังฟังอยู่แล้วข้าพเจ้าบอก กำจรดิเลกว่าข่าวลือเรื่องป่าช้าช้างนี่ได้ยินมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ผมส่งเขาไปเป็นผู้จัดการเหมืองแร่อยู่ที่ บ้องตี้บนขั้นแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันจนกระทั่งเมื่อปีกลายมีช้างโทนตัวหนึ่งเข้ามาทำลายหมู่บ้านกะเหรี่ยงคนงาน ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเขากับพรานคนหนึ่งติดตามไปร่วมเดือนจึงพบซากของมันในหุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยโครงกระดูกและงาช้างกองเกลื่อนกลาดทั้งเล็กและใหญ่คละกันไปประมาณกันว่าไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย คู่ เขาสำรวจอยู่หลายวันจนกระทั่งแน่ใจในภูมิประเทศเหล่านั้นและทำแผนที่สังเขปไว้แล้วจึงเดินทางกลับและเข้ามารายงานผม ข้าพเจ้า คุณดิเลกจะทำให้เรื่องนี้มีค่าและน่าอ่านมากทีเดียวถ้าได้ถ่ายรูปหรือว่าภาพยนตร์มาด้วย นายกำจรนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้เตรียมไปเพราะไม่ได้คาดฝันถึงกระนั้น การยืนยันของตาพรานที่ไปกับเขาก็ทำให้ผมสนใจจึงอยากจะให้คุณไปด้วยกัน ผม ทั้งๆ ทที่คุณกำจรก็รู้อยู่แล้วว่าศรัทธาของผมในเรื่องนี้มีอยู่แค่ไหน กำจร ข้อนั้นไม่สำคัญผมต้องการความรู้และความชำนาญของคุณในเรื่องนี้ ข้าพเจ้า บางทีผมอาจจะไม่มีประโยชน์แก่คุณกำจรเลยในเมื่อไปอยู่ในป่าที่แปลกและใหม่ไม่เคยเที่ยว นายกำจรหัวเราะ <laughs> เถอะนะ ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่พรานอาชีพและถือตัวอยู่สักหน่อยในเรื่องเงินทองฉะนั้นเราจะไม่พูดกันในเรื่องนี้แต่เพื่อให้เป็นที่แจ่มแจ้งและเบาใจรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ในการไปของเราจะเร็วหรือนานก็ตามอยู่ในงบประมาณของผมข้าพเจ้า นั่นยังไม่สำคัญเท่ากับปัญหาว่า ถ้ามีป่าช้าช้างจริงจะเต็มไปด้วยงาอย่างคุณดิเลกบอกคุณกำจรจะจัดการอย่างไรกับมัน กำจร อ๋อข้อนั้นผมจัดการกับทางกฎหมายและบ้านเมืองเสร็จแล้วงาช้างทั้งปวงจะตกเป็นของพิพิธภัณฑ์สถานชื่อเสียงในการค้นพบมันเป็นของเราข้าพเจ้าผมยังสงสัยกำจรในเรื่องอะไรข้าพเจ้าชื่อเสียงจะเป็นของใครในกรณีกลายเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพกำจรเกียรติสุวรรณนิ่งอยู่นานก่อนที่จะตอบอย่างครุ่นคิดด้วยเสียงสุขุมว่า ความสำเร็จกับความล้มเหลวมันของคู่กันเสมอมาในชีวิตของผม คุณศักดิ์ เพราะฉะนั้น จึงไม่ค่อยสนใจในข้อนี้ ผมพร้อมที่จะได้รับการปรบมือหรือถูกหาป่าว่าบัดซบผมเป็นนักศึกษามาก่อนที่จะมาเป็นพ่อค้า และเงินไม่ใช่พระเจ้าเงินตราสำหรับผมหากเป็นเครื่องมือและสื่อกลางในการบำเพ็ญกรณียกิจต่อเพื่อนมนุษย์นี่แหละถึงได้ต้องการอย่างที่สุดที่จะได้คุณร่วมการเดินทางในครั้งนี้ด้วยถ้าหากคุณมีเวลาพอ ผมยังไม่มีงานด่วนอะไรจนกว่าจะถึงกลางปีข้าพเจ้าตอบกำจรงั้นก็เป็นอันตกลง เดี๋ยวก่อนข้าพเจ้าทวง ผมควรจะทราบล่วงหน้าก่อนตามสมควรว่าหน้าที่ของผมมีอะไรบ้างในการเดินทางครั้งนี้ กำจร เป็นพี่เลี้ยงหรือพรานประจำตัวของผมนอกเหนือไปจากเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายที่จะแยกกันเสียไม่ได้ข้าพเจ้าคุณกำจรหมายความว่าการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอันตรายไม่ต่างไปกว่าการเดินทาง ไปป่าช้าช้างของทาซานเหมือนกันกำจรเกียรติสุวรรณมองหน้าข้าพเจ้าอย่างงงๆอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็หัวเราะ <laughs> คุณศักดิ์นี่เห็นจะไม่มีศรัทธาในอะไรเสียเลยนอกจากตัวเองครับถ้ามันเป็นอย่างดิเลกกับอิตาพลานคนนั้นว่ามันก็เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายน่ากลัวอยู่ไม่ใช่น้อยทั้งจากสัตว์ร้ายพวกโจรและคนป่าแต่ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไรเมื่อถึงคราวจำเป็นต้องป้องกันตัวเราก็ต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเพื่อสวัสดิภาพของเราเอง คุณศักดิ์มีอะไรข้องใจอีกไหม ข้าพเจ้า ไม่มีนอกจากทุกคราวที่ผมออกป่าขาดคนเก่าแก่คนหนึ่งไม่ได้กำจรใครข้าพเจ้าตะเกิ้ลกำจรเกียรติสุวรรณเงยหน้าขึ้นหัวเราะเสียงงอหายรอจนระงับได้จึงกล่าวต่อไปอ๋อตากะเหรี่ยงแก่ไว้ไฟ ที่คุณพูดถึงในคำปราศัยนะหรือเอาไปทีเดียวเอาไป ในงบประมาณของผมเองต้องการอะไรอีกคุณศักดิ์จัดการไปผมไม่มีอั้น คุณกำจรกำหนดออกเดินทางเมื่อไหร่ กำจร ในราวต้นเดือนหน้าแต่เอาไว้เวลาจนจวนนัดกันอีกครั้งผมจะสั่งให้ดิเรกเขาเตรียมพาหนะและทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่บ้องตี้บนให้พร้อมสำหรับออกเดินทางในทันทีเมื่อเราไปถึงที่นั่น การสนทนาของเรายุติลงเพียงแค่นั้นและก่อนที่จะทันรู้ตัวว่าทำอะไรลงไปข้าพเจ้าก็ตกปากรับคำเขาโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้วนายกำจรเกียรติสุวรรณเป็นคนมีเสน่ห์ยึดเหนี่ยวใจในการพูดจาสิ่งที่ข้าพเจ้ารู้สึกชอบเขาเป็นพิเศษแม้จะมีเวลารู้จักกันเพียงเล็กน้อยก็คือ ความตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผยของเขา ระหว่างที่ข้าพเจ้ารอตาเกิลซึ่งข้าพเจ้าโทรเลขเรียกตัวให้ลงมาจากโป่งน้ำร้อนนั้นนายกำจรเกียรติสุวรรณและข้าพเจ้าก็ได้พบปะปรึกษาหารือเกี่ยวกับการเดินทางของเราอีกหลายครั้งทุกครั้งมีแต่จะเข้าใจซึ่งกันและกันและความสัมพันธ์ส่วนตัวสนิทแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นราวปลายเดือนตาเกิ้ลก็สะพายย่ามละวะพร้อมด้วยหมวกทรงกะหลาป๋าของแกกระเร่อกระร่าจากรถไฟสายปากน้ำโพกรุงเทพลงมาสู่ชานชาลาสถานีที่ข้าพเจ้ากำลังคอยรับอยู่ในเย็นวันหนึ่งสีหน้าซึ่งตื่นของแกทำให้ข้าพเจ้าอดขันไม่ได้ แต่ทันใดที่เหลียวมาเห็นข้าพเจ้าตาเกิ้ลก็เข่าอ่อนลงนั่งพับเพียบกับพื้นชานชาลาทันทีมือทั้งคู่ที่ยกขึ้นพนมสั่นเหมือนผีเข้า ตาเกิ้ลคิดว่ากำลังเดินทางไปสู่ชาติหน้าเสียแล้วจนกระทั่งแลเห็นนาย ข้าพเจ้าอ้าวทำไมล่ะตาเกิ้ล ก็โทรเลขนะบอกไว้ชัดแล้วนี่ว่าเราจะไปป่ากันอีกคราวนี้เป็นป่าใหม่ ตาเกิ้ล แต่ที่ตาเกิ้ลผ่านมาแล้วมันไม่ใช่ป่าเลยนาย จะว่าสวรรค์ก็ไม่ใช่นรกก็ไม่เชิง นอนโรงแรมปากน้ำโพคนเดียวเขาส่งยายอะไรไม่รู้เข้าไปในห้องตาเกิ้ลถึงสามคนช่วยกันกวนจนตาเกิ้ลไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนแล้วก็ยังเคี่ยวเข็นเอาเงินไป <laughs> ยังดีที่เอาตัวรอดมาได้ข้าพเจ้าหัวเราะ ก็ไม่รู้จักมักคุ้นอะไรสักหน่อยไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา ตาเกิ้ลตาเกิ้ลไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยจริงๆนาย แต่นางสามคนก็มันเกี่ยวตาเกิ้ลก่อนใครเลยจะทนได้เดี๋ยวจะหาว่าตาเกิ้ลไม่ใช่ลูกผู้ชาย ข้าพเจ้ารีบตัดบทพาแกเดินออกมาที่รถแล้วก็ขับกลับบ้านตาเกิ้ลซักมาตลอดทางถึงป่าที่เรากำลังจะไปกันสัตว์ที่จะล่าและผู้ที่จะไปด้วยเมื่อข้าพเจ้าเล่าให้ฟังย่อๆพอเข้าใจแกก็ส่ายหน้าพึมพำว่า เอาอีกแล้วคราวแรกไอ้เก ต่อมาไอ้งาดำคราวนี้แล้วไหลสงคราวนี้ป่าช้าช้าง นี่เมื่อไรนายจะสนใจเรื่องมนุษย์สองขาหน้าขาวๆกับเขาบ้าง ไม่เอาอย่างตาเกิ้ลนายจะไปร้องไห้เสียใจภายหลัง ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ชีวิตฉันโชคดีแต่ในเรื่องเสือเรื่องสางอย่างนั้นเองตาเกิ้ลไม่เคยโชคดีในเรื่องผู้หญิง ตาเกิ้ล นายยิงเสือยิงช้างยิงกระทิงร้อยตัวตื่นเต้นไม่เท่าได้ผู้หญิงมาทำเมียกับเขาสักคนข้าพเจ้าขอบใจแกละตาเกิ้ลแต่กลับไปหาเรื่องป่าช้าช้างดีกว่าตั้งแต่เที่ยวมาเคยได้ข่าวบ้างหรือเปล่าป่าช้าช้างนะตาเกิ้ลก็ยังว่าแหละนายได้ข่าวลือนับครั้งไม่ถ้วนแต่เอาจริงเอาจังเข้าทีไรไม่ได้ความสักหนข้าพเจ้านั่นนะสิตาเกิ้ลคนเรากับข่าวลือนะจะดูเป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไร ถึงกระนั้นคราวนี้ฉันก็หลีกหนีไม่ได้เพราะรับปากเขาไว้เสียแล้ว นอกจากนั้นฉันเบื่อความร้อนกายจากอากาศและความร้อนใจจากกลิ่นอายของสงครามเต็มที ฉะนั้นจึงอยากหนีไปหาความสุขในป่าสักชั่วคราวเข้าใจว่าตาเกิ้ลว่างถึงได้โทรเลขไปชวน ตาเกิ้ลโอ้ยยายของตาเกิ้ลทั้งสามไม่เคยยอมให้ว่างได้กลางวันใช้งานภายนอกกลางคืนใช้งานภายในแต่สำหรับนายถึงสามยายร้อยยายตาเกิ้ลไม่ว่างก็เหมือนว่าง ข้าพเจ้างั้นการเดินทางของเราก็เริ่มต้นเดือนหน้าตามที่คุณกำจรกำหนดไว้ อย่างไรก็ดีเมื่อกำหนดการเดินทางมาถึงเข้าจริงข้าพเจ้าก็รู้สึกประหลาดใจที่ปรากฏว่าในคณะชายฉกรรจ์หลายคนที่คุณกำจรแนะนำให้รู้จักว่าเป็นพนักงานสำคัญบันทึกเรื่องราวการเดินทางของพิพิธภัณฑ์บ้างช่างภาพและเจ้าหน้าที่ของสมาคม ธรรมชาติวิทยาบ้างนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งรวมอยู่ด้วยสะสวยอย่างที่หญิงสาวทั่วไปจะพึงสวยกิริยาท่าทีเต็มไปด้วยความไว้ตัวอย่างที่ลูกสาวคนร่ำรวยจะพึงไว้ตัวนายกำจรแนะนำขึ้นอย่างออกตัวว่าผมรู้ว่าธรรมดาการเดินทางอย่างนี้คุณศักดิ์คงจะเห็นว่าผู้หญิงเป็นเรื่องเกะกะมากกว่าจะเป็นเรื่องเบาใจแต่ทำอย่างไรได้นั่นสายสุนีลูกสาวของผมเองหญิงสาวผู้นั้นหันมามองข้าพเจ้าอย่างไม่เอาใจใส่และแทนที่จะทักทายข้าพเจ้าในฐานะเจ้าของบ้านกลับหันไปบอกกับบิดาของหล่อนว่าอย่ากังวลในเรื่องหนูเลยค่ะคุณพ่อหนูไม่ไปเป็นก้างขวางคอในความสุขจากคณะล่าสัตว์ตัดชีวิตของใครเขาหรอกที่ขอไปด้วยก็เพราะเห็นแก่คุณดิเรกเขาเท่านั้นกำจร สายสุนีคุณศักดิ์ไม่ใช่พรานอาชีพอย่างที่หนูเข้าใจสายสุนีอาชีพหรือสมัครเล่นมาเกี่ยวอะไรกับหนูด้วยคะสำหรับหนูการฆ่าทั้งหลายหมายถึงใจที่เหี้ยมและเจตนาที่โหดทารุณทั้งสิ้น กำจร เด็กคนนี้นี่ยังไงไม่รู้จักกาลเทศะอย่าไปถือสาเลยคุณศักดิ์ข้าพเจ้าก้มศีรษะเนิบๆมองดูในตาที่เป็นประกายคู่นั้นของหญิงสาวแล้วก็ตอบยิ้มยิ้มเปล่าครับผมไม่เคยถือสาใครหรืออะไรทุกคนย่อมมีสิทธิในความคิดของตน คนที่ไม่รู้จักชีวิตป่ามักจะเข้าใจว่าการล่าสัตว์ทั้งหลายเหมือนถือปืนแล้วเข้าไปในสวนสัตว์เขาดินวนาและบรรดาพรานทั้งหลายคือคนป่าที่ไม่มีหัวใจไม่รู้จนกระทั่งว่ามารยาทของการกินช้อนส้อมและเข้าสมาคมนั้นเป็นอย่างไรด้วยซ้ำไปคุณกำจรขอโทษคุณศักดิ์เสียสายสุนีสายสุนีหนูไม่มีความจำเป็นอะไรนี่คะเพียงแต่ทัศนะของเราไม่ตรงกันเท่านั้นข้าพเจ้าจริงทีเดียวคุณสายสุนีไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาขอโทษผมเราเพียงแต่คิดเห็นไม่ตรงกันเท่านั้นกำจรนั่นเป็นลางไม่ดีเลยสำหรับการเดินทางทั่วไปข้าพเจ้าแต่คุณกำจรยังมีโอกาสที่จะถอนชื่อผมและตาเกิ้ลออกจากบัญชีชาวคณะได้อะไรกันคุณศักดิ์เป็นไปไม่ได้กริยาท่าทางของนายกำจรเต็มไปด้วยความตกใจผมต้องการคุณยิ่งกว่าใครถึงอย่างไรอย่างไรคุณก็จะต้องไปกับผมสายสุนีหนูก็เหมือนกันกำจรโธ่สายสุนีหยุดพูดเสียทีได้ไหมพ่อจะได้พูดงานพูดการกับคุณศักดิ์บ้างหญิงสาวมองดูหน้าข้าพเจ้าแต่ศีรษะตลอดเท้าด้วยในตาขุ่นๆถือตัวและท้าทายครั้นแล้วก็สะบัดหน้าก้าวขึ้นไปบนที่นั่งของคนขับของจิ๊บกลางคันนั้นขณะที่พวกเราช่วยกันสำรวจบรรดาสัมภาระที่จำเป็นแก่การเดินทางทั้งปวง จนปรากฏว่าเรียบร้อยเป็นที่น่าพอใจ นายกำจรจึงสั่งให้เริ่มออกเดินทาง ขณะที่นั่งมาด้วยกันในตอนท้ายตาเกิ้ลซึ่งนิ่งเงียบเหมือนท่อนไม้มาตลอดเวลาเอ่ยขึ้น ขณะที่รถวิ่งข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้าว่า บางกอกนี่ไม่เหมือนอย่างที่ตาเกิ้ลคิดไว้ว่าจะได้พบได้เห็นเลยนายตาเกิ้ลคิดว่าจะได้พบได้เห็นอะไรบ้างล่ะข้าพเจ้าถามตาเกิ้ลตอบตาเกิ้ลคิดว่าจะมีต้นกัลปพฤกษ์ขึ้นอยู่สี่มุมเมืองกลับพบแต่ต้นมักกะลีผลทุกหัวถนนตาเกิ้ลคิดว่าจะได้พบคนเราพูดกันด้วยหัวใจกลับพบแต่เขาพูดกันด้วยประโยชน์ของตน ตาเกิ้ลคิดว่าผู้หญิงทุกคนจะซื่อเหมือนยายแต่ที่ไหนได้กลับพบแต่ผู้หญิงสายตาล้วงกระเป๋าหรือไม่ก็ใจอย่างหนึ่งปากอย่างหนึ่งเหมือนลูกสาวเศรษฐีนั้นจะอึงไปเรื่องของเขาไม่ใช่ธุระของเราข้าพเจ้าเตือน ตาเกิ้ลอะไรได้นาย ลูกสาวของคนใจดีนั่นแหละธุระของนายเต็มตัว หมายความว่าอย่างไรของแกเฮ้ตาเกิล ตาเกิลผู้หญิงที่พูดกับผู้ชายแล้วสะบัดหน้าเดินตุ๊บปัดตุ๊บป่องไปโดยไม่มีสาเหตุโกรธเคืองด้วยเรื่องอะไรกันมาก่อนอย่างนั้นน่ะ ตำรากะเหรี่ยงว่าผู้ชายเป็นต่อ ท้าเส้นผีได้เลย ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ผู้หญิงที่ชอบผู้ชายหน้าเขาไม่บูดบึ้งเหมือนม้าหมากรุกอย่างนั้นหรอกตาเกิลตาเกิลหน้าและตาอย่างนั้นแหละตำราก็เรียงว่าลงแม่ปักใจต้องการใครหรืออะไรแล้วจะต้องเอาให้ได้ตำราก็เรียงว่าต่อไปด้วยว่าผู้ชายใจอ่อนไม่มีวันจะได้ผู้หญิงอย่างนั้นเขาต้องการมือที่แข็งแรงและใจที่เข้มแข็งอย่างอย่างอย่างนาย <laughs> ข้าพเจ้าเผลอไปละตาเกิลช่างไม่คิดดูบ้างว่าวัยของเราต่างกันตั้งรอบสองรอบตาเกิลอายุหมายถึงอะไรนอกจากความรู้และความเข้าใจที่จะทำให้ชีวิตของผู้หญิงที่เป็นเมียมีความสุขลูกของพ่อเฒ่าบ้านเพโบมาอ่อนกว่าตาเกิลถึงสามรอบแต่เป็นเมียตาเกิลคืนเดียวแหละเกาะแจเรียกตาเกิลเป็นพี่ไปเลยข้าพเจ้าหัวเราะอีก <laughs> เหลวไหลในชีวิตของตาเกิลนี่ยกเว้นการออกป่าล่าสัตว์แล้วเห็นจะไม่มีอะไรนอกจากผู้หญิง ตาเกิล นั่นสินายตาเกิลถึงได้อายุยืนเชื่อตาเกิลดีกว่าหาผู้หญิงสักคนทำเมียนายจะเลิกสนใจกับชีวิตนอนกลางดินกินกลางทรายต่อไปได้ผู้หญิงหน้าผากปากแก้มและคางอย่างนั้นไว้นายจะลืมเสือลืมช้างลืมกระทิงลืมจนกระทั่งตาเกิลเอง <laughs> เราเดินทางกันตามสบายไม่เร่งร้อนหรือรีบรัดอะไรให้เป็นการหักโหมเสียกำลังในวันแรกเช่นนั้น แต่ทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นนับจะรถข้ามแพผลแควน้อยขึ้นที่บ้านถ้ำและความไม่เจนของคนขับรถทำให้เสียเวลาสอบถามชาวบ้านเป็นระยะไปกว่าจะถึงที่ทำการป่าไม้และเหมืองแร่ของนายกำจรที่บ้องตี้บนก็เป็นเวลาเข้าไปเกือบครึ่งคืนพร้อมด้วยร่างกายที่อิดโรยไปตามๆกันถึงกระนั้นก็ยังไม่เท่ากับความผิดหวังที่พวกเราได้รับจากดิเรกและพลานของเขาว่าจะออกเดินทางต่อไปยังป่าช้าช้างยังไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้คอยเราพลักพร้อมแล้วนอกจากพวกลูกหาบซึ่งพยายามเท่าไรเท่าไรก็หาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยตามตำบลบ้านป่าหรือกะเหรี่ยงที่อพยพหลบภัยลงมาจากตอนบนทุกคนยินดีที่จะไปด้วยสุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์แต่ทุกคนสั่นศีรษะเมื่อเอ่ยถึงรอยป่าช้าช้างทั้งๆที่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนดิเลกซึ่งเป็นชายหนุ่มฉกรรจ์ล่ำสันและสูงสง่าอายุต้นสามสิบปีสีหน้าบอกว่านอกจากตัวเองแล้วไม่เคยมีศรัทธาในใคร อธิบายถึงเหตุผลเหล่านั้นว่าชาวบ้านทุกคนที่นี่รู้เรื่องป่าช้าช้างที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังต่อๆกันมาดีแต่ทุกคนที่เคยเห็นมากับตานอกจากสวยบดีกับผมแล้ว ไม่เคยมีใครมีชีวิตอยู่ ไม่ตายด้วยเหตุหนึ่งก็ด้วยเหตุใดในการต่อมา เขาเชื่อกันว่าป่าช้าช้างนั้นเป็นที่ถูกสาปแช่งของเจ้าป่าทุกตาที่เห็นทุกมือที่จับและทุกเท้าที่เหยียบป่าช้าช้างและงาช้างเหล่านั้นจะต้องพิการหรือมีอันเป็นไปจนกว่าวาระสุดท้ายจะมาถึงด้วยพิษของสัตว์เขี้ยวเล็บงาไม่ก็ธรรมชาติลงโทษแต่คุณกับสวยบดีก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยสวัสดิภาพจนกระทั่งบัดนี้แม้เวลาจะผ่านมาตั้งปีนับแต่พบป่าช้าช้างเป็นต้นมาดิเรกผมชี้แจงให้ชาวบ้านป่าทุกคนที่นี่เห็นความจริงข้อนั้นแต่เขากลับพากันว่าชะตาของผมแรงและสวยบดีก็มีของแก้อาถรรพ์ยังไม่ทันที่ดิเรกจะพูดจบก็มีเสียงอื้ออึงดังมาจากรั้วบ้านข้างล่างต่อมาก็มีเสียงร้องเรียกชื่อเขาเรามองเห็นแสงคบใต้สว่างและคนงานหมู่หนึ่งจับกลุ่มออกันอยู่ดิเรกเปิดประตูเฉลียงวิ่งลงไปตามบันไดอันสูงทันทีไม่ถึงอึดใจก็กลับขึ้นมาด้วยสีหน้าที่ซีดเพราะความตกตะลึงเหมือนถูกผีหลอกนายกำจรลุกขึ้นยืนพลางถามว่าพวกนั้นขึ้นมาทำไมค่ำคืนดึกดื่นถึงป่านนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือดิเรกเขาบอกมาว่าสวยบดีถูกปืนลั่นตายขณะออกไปนั่งห้างอยู่ข้างบ้านเมื่อกี้นี้เอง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 